ข้อนี้เป็นการแจกแจงปกติ ออกข้อสอบทุกปีนะครับ ไม่ยากด้วย จากโจทย์บอกว่าค่าเฉลี่ยเป็น ห้า เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ให้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นซิกมาค่าเฉลี่ยเป็น ห้า เท่าก็ ห้า คูณซิกมา ความน่าจะเป็นที่นักเรียนคนหนึ่งมีน้ำหนักน้อยกว่า สี่สิบห้าจุดหก เท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม ถ้าสุ่มมาหนึ่งคน ถามความน่าจะเป็นที่น้ำหนักอยู่ระหว่าง ตัวนี้นะ จากตารางนะครับจะมีค่า z ค่า z ก็คือค่ามาตรฐานนะ ถ้าเรารู้ข้อมูลนะครับ x เราสามารถหา z ได้ โดยใช้สูตร z เท่ากับ เอา x นะครับลบด้วยค่าเฉลี่ย หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน พอได้ z นะครับเนี่ยค่ามาตรฐานก็ดูจากตาราง หาพื้นที่ พื้นที่จะเป็นตัวบอกความน่าจะเป็นนะครับ เนี่ยวัดจากทางซ้ายนะไปถึงค่า z นั้นๆ เช่นถ้า z เป็นลบ ศูนย์จุดสี่ห้า ความน่าจะเป็นก็เป็น ศูนย์จุดสามสองหกสี่ ก็แสดงด้วยพื้นที่นะครับ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ จาก A นะครับ สามารถหาเปอร์เซนไทล์ได้ เนี่ยเช่นตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ พื้นที่ทั้งหมดเท่านี้ ถ้าเราคูณร้อยได้ สามสิบสองจุดหกสี่ ก็จะเป็นเปอร์เซนไทล์นะครับ ตรงนี้เขียนแล้วกันนะว่าคูณหนึ่งร้อยเสร็จแล้วถ้าย้อนกลับก็ได้นะ รู้เปอร์เซนไทล์ก็หารร้อย ได้ A จาก A ครับก็ใช้ตารางคู่นี้ใช้ตารางนะครับ เนี่ยครับรู้ Z หา A รู้ A หา Z ส่วนตัวนี้ก็ใช้สูตรนี้เหมือนกันนะครับ เรามาดูที่โจทย์ให้มานะครับ ที่น้ำหนักน้อยกว่า สี่สิบห้าจุดหก ความน่าจะเป็นเป็น ศูนย์จุดสามสาม ก็ดูจากตารางนะครับ ความน่าจะเป็น ศูนย์จุดสามสาม ได้ค่า Z ลบ ศูนย์จุดสี่สี่ อ่ะแล้วก็แทนค่า Z นะครับด้วยลบ ศูนย์จุดสี่สี่ x สี่สิบห้าจุดหก ลบด้วยค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยเป็น ห้า ซิกมา หารด้วย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานซิกมา เนี่ยเราก็แก้ตรงนี้หาซิกมาได้ แล้วก็ไปหาค่าเฉลี่ยได้นะครับ ตัวนี้ขึ้นไปคูณนะ พร้อมกับย้ายตัวนี้ไปบวก ก็กลายเป็น ห้า ซิกมา แล้วก็ลบด้วย ศูนย์จุดสี่สี่ ซิกมา เท่ากับ สี่สิบห้าจุดหก ลบกันตรงนี้นะ ได้ สี่จุดห้าหก ซิกมา เท่ากับ สี่สิบห้าจุดหก เพราะฉะนั้นซิกมาเท่ากับ ย้าย สี่จุดห้าหก ไปหาร ได้ สิบ พอได้ สิบ แล้วเราก็ได้ค่าเฉลี่ยด้วยนะครับ ค่าเฉลี่ย เป็น ห้า เท่าก็ ห้า ซิกมา เพราะค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าคูณสิบ ได้ ห้าสิบ ถัดไปนะครับก็ถามว่าความน่าจะเป็นที่น้ำหนักอยู่ระหว่างนะสองตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ลองเขียนกราฟดูนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลนะครับหรือคะแนน ค่าเฉลี่ยคือห้าสิบ ทั้ง ห้าสิบสี่จุดห้า กับ ห้าสิบเก้าจุดห้า นะครับจะเกินห้าสิบนะ อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ห้าสิบสี่จุดห้า แล้วก็ตรงนี้ ห้าสิบเก้าจุดห้า ถ้าเราจะหาความน่าจะเป็นช่วงนี้ก็คือหาพื้นที่ช่วงนี้ ถ้าพื้นที่ช่วงนี้เราก็หาพื้นที่ นะครับจากทางซ้ายนะครับถึง ห้าสิบสี่จุดห้า กับพื้นที่จากทางซ้ายนะครับถึง ห้าสิบเก้าจุดห้า แล้วก็จับมาลบกัน เพราะเราก็เอาคะแนนนะครับไปหาค่า z หาทีละตัวนะ ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า ก่อนนะครับ z เท่ากับ ลบด้วยค่าเฉลี่ย หารด้วยส่วนเบี่ยงเบน ตัวนี้ลบกันได้ สี่จุดห้า หารด้วย สิบ ได้ ศูนย์จุดสี่ห้า ดูจากตารางนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า เนี่ยค่า z ได้พื้นที่ ศูนย์จุดหกเจ็ดสามหก เนี่ยจากซ้ายนะครับไปถึงตรงนี้นะพื้นที่ทั้งหมดคือ ศูนย์จุดหกเจ็ดสามหก ต่อไป ห้าสิบเก้าจุดห้า นะครับหา z เหมือนกัน ลบด้วยค่าเฉลี่ยหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ตัวนี้ลบกันได้ เก้าจุดห้า หารด้วย สิบ ได้ ศูนย์จุดเก้าห้า z นะครับไปดูที่ตาราง ศูนย์จุดเก้าห้า ได้พื้นที่เนี่ยจากซ้ายนะครับถึงตรงนี้นะ ศูนย์จุด แปดสองแปดเก้า เพราะความน่าจะเป็นตรงนี้ก็จับสองตัวนี้ลบกันนะครับ ศูนย์จุดแปดสองแปดเก้า ลบด้วย ศูนย์จุดหกเจ็ดสามหก คำตอบนะครับได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้าสาม ตอบข้อสามนะครับ